เราเคยได้ยินกันมาตลอดใช่ไหมครับว่าทำงานให้มีคุณภาพอ่ะทีนี้คำว่าคุณภาพเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันคืออะไร บางคนอาจจะงงๆอยู่โอเคละรู้แหละว่าทำงานให้มีคุณภาพ แต่คำว่าคุณภาพเนี้ยมันครอบคลุมถึงเรื่องอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ มี สาม ข้อใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง คุณภาพด้านการค้นหา คุณภาพด้านการค้นหานะครับ ก็คือการใส่ Metadata ที่สำคัญนะครับ มันจะมีอยู่ สาม อย่าง คือ Title หรือว่าชื่อภาพนะครับ Description ก็คือคำบรรยายภาพ และ Keyword ก็คือคำค้นหาภาพ ลูกค้าจะค้นหาภาพของเราในระบบเว็บ Stockphoto เจอหรือไม่นะครับ Metadata เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญมาก พยายามใส่ให้ครอบคลุม และเกี่ยวข้องกับภาพของเรานะครับ คำไหนไม่เกี่ยวข้องอย่าใส่ ในแต่ละภาพนะครับ มันมีคำที่คนทั้งโลกเนี่ยใช้ค้นหาไม่เกิน สามสิบ คำ อย่างมากสุดก็ สี่สิบ คำ สี่สิบ คำเนี่ยผมว่าเริ่มเยอะจนเริ่มมีคำที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ให้เต็มโควต้า บางเว็บอาจจะให้ ห้าสิบ คำ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ให้เต็มโควต้านะครับ ถ้าคำที่คุณใส่เข้ามาเพื่อให้มันเต็ม ห้าสิบ คำเนี่ยเป็นคำที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาพ มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี สู้ใส่น้อยกว่า แต่เป็นคำที่มีความหมายตรงกับภาพ เข้าเป้าชัดๆเนี่ยมันจะส่งผลดีกว่านะและในคำอธิบายภาพนะครับ อย่าใส่ซ้ำกันมากเกินไป บางคนมี สามถึงสี่ คำ บางคนมี ห้า คำด้วยซ้ำ ตัดคำที่ซ้ำกันออก แล้วใส่คำที่มีความหมายตรงกับภาพเข้ามาแทนนะครับ ผมมองว่ามันจะได้ประโยชน์ในการค้นหามากกว่านะครับ ไม่เสียสล็อตไปฟรีๆ และการอธิบายภาพหรือว่าใส่ keyword นะครับ ของหนึ่งอย่างหรือว่าคอนเซปต์ภาพหนึ่งคอนเซปต์เนี่ยเราใส่ให้ครบทุกคำทุกแง่มุม เช่น ภาพผู้ชายนั่งทำงานจากที่บ้าน เราอาจจะใส่คำว่า work from home อ่ะ แต่ไม่ควรใส่แค่คำนี้คำเดียว เพราะมันมีอีกหลายคำที่ใช้ได้ในความหมายเดียวกันนี้นะครับ เช่น remote work freelance digital nomad workspace business with laptop เป็นต้นนะครับผม สอง คุณภาพด้านเนื้อหา ผมแยกออกเป็น สาม ข้อนะครับ ก็คือตรงตามความต้องการ นะครับ ก็คือการที่เราทำให้ภาพเนี่ยอยู่ในเทรนด์ของตลาดนะครับ อย่างในปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยเรื่องของ เอ ไอ สุขภาพ ความสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องความเท่าเทียมกันของเพศ หรือแนวคิดเรื่องของ past future กำลังมานะครับ เราก็เอาเทรนด์เหล่านี้ไปแปลงเป็นภาพให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายภาพวาด กราฟิก วิดีโอ เอาเทรนด์พวกนี้ไปทำได้ทั้งหมดเลย ข้อ สอง มีความสวยงาม ความสวยงามเนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงดูดสายตาได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมเปรียบว่ามันคือ first impression นะครับ หรือความประทับใจแรกพบ อ่า ตรงตามความต้องการหรือเปล่า ยังไม่รู้ แต่สะดุดตาอันนี้ช่วยได้มาก ยิ่งถ้าตรงตามความต้องการของลูกค้าด้วยเนี่ยโอกาสสูงมากที่จะได้โหลดจากภาพนั้นนะครับ การทำให้ภาพสวยก็ต้องอาศัยความเป็นศิลปะเข้ามาช่วย แต่ไม่ใช่ว่าคุณต้องเรียนจบเอกแบบศิลปะมาอะไรแบบนี้นะครับ เรื่องศิลปะที่เอามาใช้ในงานกราฟิกเนี่ยหรือว่างานถ่ายภาพต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวของศิลปะทั้งหมด ถ้าคุณศึกษาเรื่ององค์ประกอบภาพคู่สีที่ใช้ การวางตำแหน่งวัตถุในภาพยังไงให้มันน่าสนใจเนี่ยนะสองสามอย่างเนี้ยก็ช่วยได้มากแล้วนะครับผม ข้อ สาม ใช้งานได้ยืดหยุ่น ภาพที่ลูกค้าต้องการเนี่ยความง่ายในการใช้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ลูกค้าจะมองหาภาพที่เอาไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมันมาก ให้พร้อมใช้ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะเช่น ถ้าเขาอยากจะใส่คอนเทนต์ที่ด้านใดด้านหนึ่งของภาพ ถ้ามันมีภาพภาพหนึ่งที่เว้น copy space เอาไว้พอดีกับภาพที่อาจจะดูสวยกว่าคอนเซปต์เดียวกัน แต่ไม่ได้เว้นที่ว่างเอาไว้ ลูกค้าจะเลือกอย่างแรกมากกว่านะครับ แต่ก็ต้องโน้ตเอาไว้ด้วยนะครับว่ามันไม่ใช่ลูกค้าทุกคนที่อยากได้ภาพที่เว้น space เอาไว้นะครับ มันอันนี้เป็นแค่การยกตัวอย่างในบริบทหนึ่งในการใช้งานเท่านั้นนะครับ สุดท้ายคือคุณภาพในเนื้อไฟล์นะครับ อันนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับเทคนิคการสร้างภาพนะโดยเฉพาะภาพที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยมันจะเป็นภาพที่เป็นโครงสร้างมีจุดมีเส้นประกอบกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้สำคัญมากกับงานประเภทเวกเตอร์ ผมให้ข้อเดียวเลยครับสำหรับคุณภาพด้านเนื้อไฟล์คือเอาไปใช้งานได้จริง การวาดเวกเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การสร้างภาพขึ้นมานะครับ แต่ต้องจัดระเบียบโครงสร้างวัตถุต่างๆให้ดีนะครับ เช่นจัดกรุ๊ปให้เลือกง่าย แยก layer ให้เหมาะสม ถ้าภาพเนี่ยมีองค์ประกอบมากนะครับ ก็ควรจะแยก layer ไว้ ถ้ามีหลาย layer ก็ควรจะใส่ชื่อ layer กำกับเอาไว้ด้วยนะครับ จะยิ่งใช้งานง่ายสำหรับลูกค้ามากขึ้น มีเศษของจุดและเส้น path เกะกะหรือไม่นะครับ วัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยต้องไม่มีการรั่วนะครับ หรือว่าศัพท์ที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือพวก Open Path วัตถุเวกเตอร์ถูกแปลงเป็นภาพหรือไม่ ถ้ามีภาพฝังอยู่ในไฟล์เวกเตอร์นะครับ อันนี้ถือว่าไฟล์เสียเลยนะ สนใจเข้ากลุ่มชุมชนคนขายดิจิตอลไฟล์ หกร้อย บาทตลอดชีพ ในนั้นจะมีความรู้มากมายนะครับ เกี่ยวกับการหารายได้ จากการขายดิจิตอลไฟล์ทุกตลาด ตั้งแต่ Stock Photo พี โอ ดี เค ดี พี ถึง Amazon Merch ทั้งภาพถ่ายภาพวาด กราฟิก วิดีโอ เอ ไอ อีบุ๊ก การทำคลิปคอนเทนต์ต่างๆ และมีเรื่องของภาษีที่เกี่ยวข้องกับงานเหล่านี้ด้วยนะครับ กลุ่มเดียวครบทุกงานดิจิทัล มาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนของเรานะครับ